ก็สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง บี เจ นะครับ วันนี้เรา ก็จะขับรถไปทำงานนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ก็อากาศก็ร้อน อยู่พอสมควรเลยทีเดียวเชียวนะครับคุณผู้ชม โอเค มุมนี้มันจะบังกล้องผม โอเคได้อยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจ้า m slaz เหมือนเดิมนะครับ เราไปทำงานเลยนะครับผม โอเค ไปเดี๋ยวเราเจอกันที่ ขับรถนะครับผม ไป
โอเคนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็จะไปทำงานเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ หน้า หน้าบ้านใครก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชม โอเค ไปไปไป โอเคนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อากาศก็ ร้อนเหมือนเดิมนะครับผมแต่หมอกควันก็จะน้อยลงนะครับวันนี้นะ ก็ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปทำงานกันเลยนะครับ ก็วันนี้ไม่สายนะครับผมก็จะ ก็แล้วจะบ่ายโมงอยู่พอดี นะครับผม ก็ไม่สายนะครับปกติแล้วผมจะไปประมาณสัก ไป อ่า เข้างานบ่ายสองครึ่งไงก็คือวันนี้ ไม่สายนะครับ โอเค ทางเดิมนะครับคุณผู้ชม โอ้ว้าว เขากำลังเอารถลงใหม่นะครับผมร้านขายยามาฮ่านะครับตรงนี้นะครับผมที่เจ็ดยอดนะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับตามเคยนะครับก็ขับรถไปทำงานใกล้ๆ <laughs> ไม่ไกลนะคุณผู้ชมซึ่ง อยู่จากหอแฟนผมไปที่ทำงานก็ไม่ไม่ไกลหรอก ก็ชีวิตคนทำงานก็เหมือนเดิมนะครับผมตื่นมาก็ เช้าทำงาน ดึกๆมาก็กลับหอกลับห้องนอน นะครับผมแค่นั้น เออ โอ้โหทำไมผมมาผมเจอไอ้ไฟแดงฝั่งนู้นทุกไฟเขียวฝั่งนู้นทุกทีเลยคุณผู้ชม มันเป็นเพราะอะไร เป็นอะไรอ่ะคุณผู้ชม ทำไมผมชอบเจอไฟแดงฝั่งนู้นแต่เอาไฟเขียวฝั่งนู้นตลอดเลยนะ <laughs> แสดงว่าผมมาตรงใช่ไหม มาเวลาไหนก็ตรงตลอดเลยนะ <laughs> โอเครถเยอะนะครับคุณผู้ชมก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมขับรถนะไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆขับนะมันยังไงก็มันก็ถึงอยู่ดีเลยนะครับผม โอ้ไม่ทันแล้วนะครับผมรอก่อน เราไม่รีบนะครับ ไม่อยากฝ่าไฟแดงนะเดี๋ยวไปสั่งตามไปที่บ้านนะครับผม <laughs> ก็ขับรถนะครับไม่ต้องรีบนะครับผมค่อยๆขับก็ได้นะครับผมก็เพื่อความปลอดภัยนะครับเผื่อมัน เผื่อว่าถ้ามันพลาดมานะมันไม่คุ้มนะคุณผู้ชม เอ่อ ก็ใครมีเรื่องอ่าของ รถของมอเตอร์ไซค์หรือว่า ใครที่ขับบิ๊กไบค์อยู่นะครับผมก็มาเล่าประสบการณ์ให้กันฟังนะครับผมใต้ อ่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมใต้คลิปเลยนะครับผม ก็ยังไงนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะคุณผู้ชม โอเคผมก็เลี้ยวไปทางนิมานก็เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมโอเคไฟเขียวพอดีเลยไป ตอนนี้ อยากได้รถที่มันแรงกว่านี้นิดนึงนะครับผมคุณผู้ชมอยากได้แบบซีซีมันเยอะขึ้นอีกนิดนึงนะ อยากได้ประมาณสักสามร้อยหรือสี่ร้อย ก็สูงสุดก็ประมาณสักหก หกอะไรวะหกห้าศูนย์อ่ะคุณผู้ชมประมาณนั้นนะครับผม พันพันไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันแพงแล้วก็มัน แรงด้วยนะครับผมซึ่งเราขับไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่า มันอันตรายนะครับผมยิ่งรถใหญ่ยิ่ง แรงเยอะแล้วก็ดูแลยากนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ ดูแลยากไม่พอ ต้องเสี่ยง ความเร็วมันเยอะโอ้อันนี้นินจาไม่ใช่ดีแซดสี่ร้อยนะครับสวยนะเมื่อกี้เห็นไหม ที่ขับผ่านไปอ่ะที่สี สีส้มๆอ่ะ สวยดีนะครับผมน่าจะออกใหม่นะแบบใหม่เอี่ยมเลยทีเดียวเชียว โอเคคุณผู้ชมผมก็จะถึงแล้วที่ทำงานนะครับเดี๋ยวเราก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมเราเจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ